สวัสดีครับมาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วนะครับ วันนี้เราพามาดู พายทองพาภูมินะครับ ตกมันนะครับตกมันอยู่ครับ นี่คือตกมันนะครับ ช้างแกกำลังตกมันเลย เพราะว่า ไอ้ที่แฉะๆคือเข้าไปเก็บไม่ได้นะครับเพื่อช้างตกมันก็ธรรมดาเนาะ ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้นะครับก็เลย ก็ต้องอยู่อย่างนี้ครับเพราะฝั่งฝั่งโน้นฝั่งโน้นใช่ไหมฝั่งโน้นจะไม่มีดีไม่มีขี้นะครับเพราะว่าเขารู้เขาจะไปนอนอยู่ฝั่งโน้นครับเขาจะไปนอนฝั่งที่ ไม่มีขี้เขาจะกินฝั่งโน้นฝั่งโน้นเขากิน เขาจะขี้ลงไว้ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าช้างบางตัวเขาก็ ขี้ไม่รู้นะครับก็ขี้มั่ว แต่เชือกนี้เขาก็ เขารู้ที่ขี้นะครับ เนี่ยเขาตัดต้นไม้ให้กินนะครับดูเดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้ให้กินดู เขาจะกินไหม รอนะครับ รอมาก ใหญ่มากด้วยครับดูงาครับงาใหญ่ๆ ใหญ่มากเลยงาครับ ดูดูเขามองตามเราเลยดู ไปทางไหนมองตามเลยนะครับ เขาจะมองตามตลอดไม่ปล่อยให้เราละสายตานะครับ ก๊อกน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือต่อสายมาถึง ถ้าต่อสายไปถึงเราก็ไม่สามารถเอาไปกินน้ำได้นะครับเพราะ ช้างตกมันนะครับ
การถ่ายคลิป นี่เด็กอุดในโรงให้อยู่เลย
ฮะ
แต่อุด
ดูนะครับดูควานเขาจะเดินแบบนี้นะครับนี่ควานก็พิการด้วยนะครับเลี้ยงช้างงานะครับนี่
ว่าโอ้กูอายคนนี้กู
ดูครับดู ชื่ออาจารย์หลอยนะครับนี่ ดูขาแกพิการนะครับ แต่แกเลี้ยงช้างงานะครับ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอายคนอายคน
ดูขาแกจะรีบข้างหนึ่งนะครับ นี่นี่ครับควานช้างงานะครับนี่
อู้งาม
นี่กำลังตกมันนะครับ
ใช้คือเป็นหน่อย
ตกหายตกหายนะครับ
ใช้คือเป็นหน่อย
ฮะ แล้วมือมันก็ย่อยออกแล้วมือมันมาออกเนาะเขาว่ามันอันอยู่นะ
หายไป
มันหายบสนิทดอก หายไม่สนิท
แล้วเอาบักน้ำก็จะใส่
เนี่ยครับ พี่ควานของทองผาภูมินี่คือบอกว่าเห็นแต่ขาพิการงี้ขึ้นต้นไม้เก่งนะครับนี่ตัดต้นไม้มาให้ช้างนี่แกขึ้นเองนะครับ
มึงมึงอย่าโฆษณาสรรพคุณดู
แกขึ้นเองแกเก่งมากครับ ดูครับดู
โอ้ไก่แม่หลายแท้ เขาบ่ได้มาซื้อไปต้ม
เมื่อกี้เรื่องเรื่องให้เอาไปต้มเมื่อกี้ แต่คานเอาไปแล้ว
ตัวใด
มันในผ่า
ดูดูใหญ่มากเลย หาดูยากครับช้างใหญ่ๆอย่างนี้ หาดูยากมากเลยช้างใหญ่ ดูครับอุ้ยดูตัวครับ เราใกล้ได้แค่นี้ครับเราไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับ ดู ดูตาเขาครับตาเขามองมาที่เรานะครับ
โอ้เร็วยัง
แปดสาม
ฮะ จะลอย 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 สองห้าแปด
อะไรนะ
สองห้าแปด
เลขนะ โอ้ยผมไปซื้อสองห้า
สองหายัง สองห้าแปดเลขสามตัวนะ สองห้าแปด สองตัวดิ
แปดสาม
แปดสิบสาม
แปดสามแม่ถึงแล้วอายุตา
เลขท้ายสองตัวออกอะไรนะ
ไม่ไม่ชื่อนะ
เอออายุตา
แม่ แม่ แม่ได้ซื้อแปดสิบสามบอ
เลขสองตัวออกไป
แม่ได้ซื้อแปดสิบสามบอ เลขล่าง สองใบ
ถูกว่ะ เป็นสามมาจากไหนมาเป็นสาม
อายุตาดิจะลอย
ดูครับเราไม่กล้าไปใกล้นะครับเราก็ใกล้แค่ไหนนี้ เมื่อกี้เขาคุยเรื่องเลขกันนะครับ
ได้ค่าโทรศัพท์เหรอ
วันนี้แม่แม่ถูกลอตเตอรี่นะครับสองใบ
สั่งกุ้งสั่งกุ้ง กุ้งแม่น้ำนะ
ผู้ใหญ่มากเลยครับงาก็ใหญ่ครับ งาใหญ่มากเลยดูดู สวยนะครับ พายทองผาภูมิ ช้างงา ที่ตกมันครับ ตกมันอยู่ แบบตกหายตกหายนะครับ แต่ควานก็ไม่กล้าเข้าครับ เพราะควานก็พิการด้วยเนาะ แกเลยไม่ค่อยกล้าเข้าสักเท่าไหร่นะครับ ดูครับ นี่ถ้าเขาไม่ตกมันนิสัยดีนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็พิการด้วย ช้างชนิดนี้ก็นั่งงาได้เหมือนกันนะครับ คือตอนนี้เขาตกมันเนาะ ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เมื่อเช้าเราก็ไปช่วยยกเสาบ้านทองคำมานะครับ เมื่อเช้า ทองคำทองแท่งนะครับ นี่เราก็พามาดูช้างงา ช้างงาใหญ่ ถือว่าหล่อครับ โหใหญ่มากๆครับ หาตัวเทียบยากเลยนะครับ เพราะตัวใหญ่มาก ช้างหล่อๆนะครับ ดูเราเดินทางไหนก็มองตามเราตลอดครับ ไม่ละสายตาเราเลย แล้วเราโยนต้นไม้ให้อีก เราก็กลัวเหมือนกันเนาะวันนี้ไม่ได้ดูน้ำเพชรนะครับ เพราะว่าเราถ่ายน้ำเพชรบ่อยกลัว เอฟ ซี บางคนเขาจะบอกว่าถ่ายแต่เก่าๆทำไมไม่พาไปดูตัวอื่นมั่ง เราก็เลยพามาดู พี่ทองผาภูมินะครับ อายุก็จะอยู่ราวสามสิบกว่านะครับ ถ้าวัดขนาดงาความยาวก็จะประมาณเม็ดหนึ่งได้ครับ เม็ดหนึ่งน่าจะได้ครับ เม็ดหนึ่งได้ แต่ใหญ่ใหญ่มากเลยครับ งาใหญ่ งาใหญ่มากๆเลย ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยนะครับนี่ รูปหล่อด้วย ตกมัน บางวันก็น้ำมันออกนะครับ แต่วันนี้น้ำมันไม่ออกครับ บางวันก็ออก บางวันก็ไม่ออกครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าช้างอั้นอยู่ครับ อั้นคือช่วงนี้อันตรายมากเลยครับ ช้างอั้นก็คือแบบว่า ไม่รู้เขาจะออกมาตอนไหน ถ้าเราเข้าไปเราก็ไม่ไว้ใจนะครับ ก็คือว่าไม่รู้เขาจะออกตอนไหน เขาจะไล่ตอนไหน เพราะดูยากมากครับ คือตอนช้างที่เขาอั้นอยู่นี้นะครับ นี่ พี่ควานแกก็พิการนะครับ แต่พิการนี่แกเก่งมากเลยครับ แกเลี้ยงช้างได้ แกขับรถกระบะได้นะครับ ขึ้นต้นไม้ก็ได้ ถือว่าแกเก่งมากๆเลยดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ดูคลิปของเราจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรา ฝากติดตามเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ลาจากไปกับช้างงาสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ